ไม้
อย่าไปขโมยของเขาที่รักอ่ะมันไม่ดี
ไม้ใจเย็น
ได้ยินไหม
ไม้ใจเย็นไม้
อย่าไป อย่าไปขโมยของเขามันไม่ดีอย่าไปขโมย
ไม้อย่าไปตีน้อง
ของเขา
ไม้
เฮ้ยพี่ดาห้ามเร็วพี่ดา
ใจเย็นไม้
ก็อย่ามายุ่งพี่ดาผมจะสั่งสอนน้อง เด็กนี้
เข้าไปห้ามไม่ได้เลยเนี่ย
เขา
ไม้อย่าไปตีน้องไม้
ขโมย
น้องเจ็บอะไม้
อย่าไปขโมยของเขา เข้าใจไหม
โอ้ยตีไม้หักเลยเหรอไม้
อย่า
ใจเย็นพอแล้วไม้
พี่ดาอย่าไปขโมยของเขา
พอแล้ว พอไม้พอ
พี่ดาต้องห้ามไว้ก่อน
พี่เดี๋ยว เราไปตามหาน้องกิ่งกันดีกว่าไป
พี่ดาไม่ต้องไปเดี๋ยวผมไปเอง
เฮ้ยใจเย็นไม้ ไม้วางไม้ลงก่อนไม้
จริงยังไงออกมา
ใจเย็นไม้
ทำไม นะ ออกมาเดี๋ยวมึงก็โดนนายพันไล่ล่าหรอก
ไม้ใจเย็นไม้ ใจเย็น
จริง
ไม้วางไม้ลงก่อนเลย
ออกมา
ไม้วางไม้ลงก่อนเร็วพี่ขอละ ไม้วางไม้ลงก่อนเร็ว ขอละเร็ววางไม้ลงก่อน อย่าไปตีเลย
จริงออกมา อยู่มองข้าทำไม ก็มานี่เดี๋ยวก็โดนนายพันไล่ล่าหรอก ออกมา จริง จริงออกมา จะขโมยของเขาทำไม จริง ไอ้เกมออกมาดิ
โอ้
เดี๋ยวเขาก็
น้องไม้นี่
ไล่ล่ามึงออกมา
ดูนะ
เดี๋ยวก็มองเขาทำไม
คนเป็นพี่นะเป็นห่วงน้องก็ธรรมดานะพี่นะ
ออกมา
ดูนะ
เดี๋ยวก็
แต่ว่า
ทีมึงออก
ไม้นั้นท่อนใหญ่ไปเปล่าก็ไม่รู้นะ
มาดิ
ดูดิไม้ท่อนใหญ่ไปเปล่าก็ไม่รู้นะ
ขโมยของเขาทำไม เขาจะเขาไล่ล่า
ไม้ใจเย็นไม้
ออกมาไอ้เก่ง
ใจเย็น
ออกมา เก่ง ขโมยของเขาทำไม อย่ากูเจอมึงนะไอ้เก่งนะ ออกมาไอ้เก่ง ออกมาดิ อยู่ไหนอยู่ไหน ไอ้เก่งออกมา ออกมาเดี๋ยวไล่ล่าหรอก ไอ้เก่ง
กลับสวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆกลับสวัสดีลุงป้านาที่น่ารัก ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับพี่ๆวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆนะ ก็ วันนี้นะครับผมก็จะไปหาน้อง ไม้หรือว่าน้องคนป่านะครับพี่ๆก็จะเข้าไปดูอาการว่าเป็นยังไงบ้างนะ หรือว่าหายหรือยังนะ ก็ถ้าพี่ๆจำได้นะจากคลิปที่แล้วนะคลิปเมื่อวานนะครับผมก็คือว่าน้องเนี่ยเขาบอกว่าเสื้อติดน้ำจมน้ำแต่ในความเป็นจริงนะผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะในความคิดผมนะ ผมคิดว่าน้องน่าจะเป็นตะคริวนะ เพราะว่าเสื้อติดน้ำแค่นั้นผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตะคริวนะพี่ๆก็เป็นคลิปที่แล้วนะก็คลิปนี้นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ย ไปเยี่ยมน้องกันนะว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะ ก็วันนี้ก็ได้เตรียมของมาพอสมควรนะก็เดี๋ยวจะไปหาน้องกันนะพี่ๆโอเคพี่ๆเดี๋ยว เราไปกันเลยดีกว่าพี่ไป ครับพี่ๆเดี๋ยว เราจะมา เรียกน้องกันนะว่าพี่ๆว่าน้องเนี่ยเป็นอาการเป็นอะไรยังไงบ้างนะพี่ๆนะ ไม้ น้องไม้ ไม้ น้องคนป่า เฮ้ย พี่ๆได้ยินเสียงเหมือนแบบ อะไรก็ไม่รู้ปักปักปักอะ เราลองไปดูกันดีกว่านะผมเรียกน้องไม้2-3 รอบแล้วยังเหมือนว่ายังไม่ออกมานะไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าไปดูกันดี ไปแต่กล้องไป น้องเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ดูได้ยินเสียงวะ
ได้ยินพี่ผมได้ยิน
ไม้ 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 น้องคนป่า ไม้ ไม้
เรา
เร็วๆตะกล้องเร็ว เฮ้ยพี่ดูนะ มัน ทำอะไรอยู่ไม่รู้นะ ไปดูดิ ดูนะพี่เหมือนว่า
เรื่องของเขานะ
เฮ้ยเราวันนี้
มันไม่ดี
เราจะมาเจอน้องเขานะด้วยนะเจอน้องของน้องไม้ด้วยนะ
อย่าขโมยเขา
เป็นไรก็ไม่รู้ไปดูกันดีกว่า
ไปพี่ดาไป
ไปก่อนเนาะ
เร็วๆไป
เขา
ไม้ใจเย็นไม้ ไม้
อย่าไปขโมยของเขาที่รักอ่ะมันไม่ดี
ไม้ไม้ใจเย็น
ได้ยินไหม
ไม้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 ใจเย็นไม้
อย่าไป อย่าไปขโมยของเขามันไม่ดีอย่าไปขโมย
ไม้อย่าไปตีน้อง
ของเขา
ไม้
ไปพี่ดาห้ามเร็วพี่ดา
ใจเย็นไหม
ก็อย่ามายุ่งพี่ดาผมจะสั่งสอนน้อง เด็ก
เข้าไปห้ามไม่ได้เลยเนี่ย
เขา ขโมย
ไม้อย่าไปตีน้องไม้
ขโมย
น้องเจ็บอะไม้
ไปขโมยของเขา เข้าใจไหม
โอ้ยตีไม้หักเลยเหรอไม้ ใจเย็นพอแล้วไม้
พี่ได้มัน
พอแล้ว
อย่าไปขโมยของเขา
พอไม้พอ
พี่ดาต้องห้ามไว้ก่อนนะ
พอ พอ พอพอไม้พอปล่อยปล่อยวางไม้เลย โอ้โห ไม้ไปอันนี้น้องเหรอ ไม้ไปตีน้องทำไมเนี่ย
ขโมยของเขา
ของใคร
ในพาน
ของนายพราน พี่ๆตอนนี้นะเราได้พบกับน้องของน้องไม้นะ
ไม่รู้
คือน้องเนี่ย เขาบอกว่าไปขโมยของนายพรานนะ ไม้ขโมยของนายพรานนี่ขโมยอะไรอ่ะ ฮะ
ของป่า
ของป้า คืออะไรไหนอยู่ไหน
ก็
อยู่ไหนไม้เอาไปคืนยัง
ไม่รู้ ไม่เคย
ไปขโมยของนายพรานเหรอ โอ้พี่ น้อง น้องของน้องไม้เนี่ยเขาไปขโมยของนายพรานนะคือผมไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์เป็นยังไงนะเข้ามาถึงไม้เขาเห็นไม้ตีน้องแล้วอะ แต่ว่าการที่เราไปขโมยของนายพรานเนี่ย คือเอาตรงๆคือ มันจะมาตามถึงที่นะพวกนายพรานนี่นะแล้วมันรู้ด้วยนะมันเก่งนะพวกนายพรานเนี่ย รู้ เห็นไหมน้องร้องไห้เลยเนี่ย แล้วจะทำไงต่อเนี่ย
อืม
แต่ว่าเอาของไปคืนนายพรานแล้วใช่ไหม
อ่า
พี่น้องเนี่ยเขาได้เอาของไปเอ้ยน้องไม้เขาเอาไปของไปคืนนายพรานแล้วนะ คือที่ตีเนี่ยคือสั่งสอนใช่ไหมไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรใช่ป่ะ
อ่า
ตีสั่งสอนนะ อย่าไปโกรธน้องนะอยู่กับน้องสองคนเองนะ ดูดิใช้ไม้ตีด้วยไม้เนี่ย ดูดิพี่แข่งอยู่นะไปตีน้องเนี่ยน้องดูน้องดิ ยังเล็กอยู่เลยอะน้องชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อจริง
กิ่ง น้องของน้องไม้เนี่ยชื่อน้องกิ่งนะพี่ๆนะ นี่เขาเป็นอะไรเนี่ยทำไมเขาไม่เงยหน้ามาคุยกับพวกเราเลย ฮะอายเราหรือว่ายังไง
อืม
เฮ้ย เอ้า
ตามมาเว้ย
น้องไปไหนอะไม้
ไม่เป็นไรหรอกพี่เดี๋ยวมันให้งานก็กลับมาเองพี่
น้องไม้ใช่ <laughs> บอกเอ้ยน้องไม้บอกว่า เมื่อกี้ผมทิ้งไม้ลงปุ๊บน้องเขาวิ่งไปเลยนะ น้องไม้บอกว่าถ้าหายงอนเดี๋ยวก็มาเองนะ แล้วจะทำยังไงต่อเนี่ยไม้ แบบ
อืม
ใช้ขโมยของนี่คืออะไรของล้ำค่าไหมหรือว่าของป่านี่มันคือของอะไรอะ
ก็เนื้อ
เนื้อ เออน้องไปขโมยเนื้อของนายพรานนะ เออ
เนื้ออะไรเนื้อไก่
มันเป็นเนื้อของเนื้ออะไรสัตว์ป่าใช่ไหม
เนื้อสัตว์ป่า
โหเนื้อสัตว์ป่านะพี่ๆคือ แล้วนายพรานนี่เขารู้ไหม นายพรานนี่เขารู้ไหม เขารู้ด้วยแล้วแต่ว่าเขาจับตัวได้ไหมหรือว่ายังไงเขารู้ตอนที่เราเอาไปคืนหรือว่าเขารู้ก่อนหน้านี้แล้ว
รู้ ก่อนหน้านี้
รู้ก่อนหน้านี้แล้วด้วย อย่างนี้อันตรายนะไม้อยู่ไหมเอ้ยไม้อยู่เนี่ยไม้ต้องระวังละ ทีนี้อันตรายละ ไปลองไปตามหาน้องกันน้อง ไปตามหาน้องกันดีกว่า โอเคพี่ๆเดี๋ยว เราไปตามหาน้องกิ่งกันดีกว่าไป
พี่ได้ไม่ต้องไปเดี๋ยวผมไปเอง
เอ้ยเอ้ยใจเย็นไม้ ไม้วางไม้ลงก่อนไม้
จริงยังไงออกมา
ใจเย็นไม้
ทำไม นะ ออกมาเดี๋ยวมึงก็โดนนายพรานไล่ล่าหรอก
ไม้ใจเย็นไม้ ใจเย็น
จริง
ไม้วางไม้ลงก่อนเลย
ออกมา
ไม้วางไม้ลงก่อนเร็วพี่ขอละ ไม้วางไม้ลงก่อนเร็ว ขอละเร็ววางไม้ลงก่อน อย่าไปตีเลย
กิ่งออกมา อยู่มองข้าทำไม ก็มานี่เดี๋ยวก็โดนนายพรานไล่ล่าหรอก ออกมา ไอ้เก่ง เก่งออกมา ไปคุยกับเขาทำไม เก่ง ไอ้เกมออกมาดิ
โอ้
เดี๋ยวเขาก็ไล่ล่ามึงออกมา
น้องไม้นี่ ดูนะ
เดี๋ยวก็มองเขาทำไม
คนเป็นพี่นะเป็นห่วงน้องก็ธรรมดานะพี่นะ
ออกมา
ดูนะ
เดี๋ยวก็
แต่ว่า
ทีมอ
ไม้นั้นท่อนใหญ่ไปเปล่าก็ไม่รู้นะ
อกมาดิ
ดูดิไม้ท่อนใหญ่ไปเปล่าก็ไม่รู้นะ
จะมองเขาทำไม เขาจะเขาไล่ล่า
ไม้ใจเย็นไม้
ออกมาไอ้เก่ง
ใจเย็น
ออกมา ไอ้เก่ง ก็มองเขาทำไม เดี๋ยวกูเจอมึงนะไอ้เก่งนะ ออกมาไอ้เก่ง ออกมาดิ อยู่ไหนอยู่ไหน ไอ้เก่งออกมา ออกมาเดี๋ยวโดนไล่ล่าหรอก ไอ้เก่งออกมาไอ้เก่ง
กิ่ง
ออกมา
กิ่งอยู่ไห นออกมาเลยกิ่งเอ้ยกิ่ง
คุณน้องเขาทำไม
กิ่ง ไม้ใจเย็นไม้
ไอ้เก่ง
กิ่ง ออกมาเลยเร็วกิ่ง กิ่งอยู่ไหน
ออกมา
กิ่ง กิ่งอยู่ไหน ไม้ระวังเลยไม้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 ระวัง ระวังหนามระวังหนามหนามเยอะมากเลยตรงนี้นะ กิ่งกิ่งอยู่ไหน
เก่งออกมาดูกระบอกเขาทำไม
กิ่ง โอ้หนามเยอะมากเลยนะพี่ๆนะ
เก่ง
กิ่ง กิ่งอยู่ไหนกิ่ง
ออกมา
กิ่ง โอ้ยพี่ตอนนี้หาตัวกิ่ง
เก่ง
ยากมากๆเลยนะเราไม่รู้ว่า เขาไปไหนแล้วนะพี่ๆนะ
เก่งออกมา
แล้วดูดิสภาพทางนะคือแบบโคตรเละนะพี่ๆนะ โอ้โห ทางขนาดนี้นะไม่รู้จะ อะไรยังไงนะ กิ่ง กิ่ง
เก่งออกมา
กิ่งออกมาเร็วกิ่ง
ออกมาดิเก่ง
กิ่งออกมาก่อนที่พี่เขาจะโมโหหนักไปกว่านี้
ไอ้เก่ง
กิ่ง ไม้ถ้าเจอกิ่งแล้วอย่าไปตีกิ่งนะถือไม้ใหญ่ขนาดนั้นน่ะมันเจ็บนะ ไม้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 
เก่งออกมา
ไม้ไปทางนี้ไปเหมือนพี่จะเจอใครก็ไม่รู้น่ะ ใช่ป่ะนู้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
กิ่ง ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
กิ่ง
ไอ้เก่งออกมาดิ
กิ่งออกมาหน่อยเร็ว กิ่ง
ออกมาเก่ง
น่าจะเจอแล้วนะพี่ๆนะเมื่อกี้เจออยู่นู่นนะครับผมว่าน่าจะใช่นะ ใช่ไหมไม้
ใช่ใช่ใช่
เจอแล้วนะพี่ๆเจอแล้ว
เก่ง
เจอน้อง เก่งแล้วนะครับผม
ไอ้เก่ง
เจอเก่งกันเป็นที่เรียบร้อยนะ
อย่าทำแบบนี้ไอ้เก่ง รู้ไหมพี่เป็นห่วง้ไอ้เก่ง
โอ กิ่ง
อย่าทำแบบนี้นะ
กิ่ง
พี่เป็นห่วง
กิ่งไป ไปพากันกลับบ้านดีกว่าไป
เดี๋ยวผมพาน้องกลับบ้านก่อนเลย
ไป
พี่ครับ
นี่นะพี่ๆนะก็น้องไม้กับน้องกิ่งเนี่ยจะพากันกลับบ้านก่อนนะครับพี่ๆหลังจากที่กิ่งเอ้ยไม้เนี่ยไปตีกิ่งนะแล้วก็กิ่งเนี่ยโมโหนะเพราะว่าไปแย่งของเอ้ยไปขโมยของนายพรานมานะครับพี่ๆตอนนี้ก็ได้พากันกลับบ้านแล้วนะพี่ๆนะต้องพากันกลับบ้านก่อนนะไม่งั้นนะเดี๋ยวนายพรานจะมาพบเอานะพี่ๆนะครับผม ก็เดี๋ยว ผมจะไปคืนนี้ต้องมาดูแลน้องกิ่งกับน้องไม้นะไม่งั้นเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวแย่อีกนะครับพี่ๆ